เรื่องสินค้าเกษตรการผลิตด้านการเกษตรของประเทศไทยนะครับ แนวโน้มก็อาจจะดีในหลายเรื่องพืชหลักๆที่สำคัญของเราเนี่ยแนวโน้มเพิ่มขึ้นคือข้าวนาปีเนี่ยเราคิดว่าน่าจะมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นผลดีต่อภาคการผลิตของเกษตรนะครับว่ามันจะทำให้ภาวะการเนี่ยมันดีขึ้นแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของพืชก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้แต่ในเรื่องของปศุสัตว์นะครับก็แนวโน้มก็จะดีนะครับแล้วในเรื่องของสินค้าประมงก็จะดีนะครับถ้า เราข้ามปัญหาบางอย่างไปได้นะครับแนวโน้มก็จะมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นทิศทางภาพรวมนะครับที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สินค้าที่มีแนวโน้มที่ดีขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีอยู่ประมาณสักสิบเอ็ดชนิดนะครับก็จะเป็นพืชผักด้วยอีกอันนึงก็คือเรื่องข้าวนาปีแล้วก็ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในส่วนของสับปะรดโรงงานยางพารา ปาล์มน้ำมันมังคุดกาแฟอันนี้ก็จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นที่น่าเป็นห่วงก็คือมันสำปะหลังข้าวนาปลังถั่วเหลืองอย่างนี้ครับในส่วนของมันสำปะหลังเนี่ยก็เกิดจากภัยแล้งเป็นหลักส่วนนาปรังนี่คือน้ำอย่างเดียวเลยนะฮะส่วนของหอมแดงซึ่งมีผลผลิตมีแนวโน้มลดลงเนี่ยแต่ว่าราคาดีขึ้นเกษตรกรก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่สำหรับไม้ผลไม่ว่าจะเป็นลำไยทุเรียนเงาะลองกองเนี่ยฮะแนวโน้มมันจะลดลงเพราะว่าน้ำเราไม่เพียงพอการพยากรณ์ของเราเนี่ยเราอาศัยสถิติน้ำฝนจากกรมอุตุย้อนหลังสามสิบปีปีที่ผ่านมาเนี่ยปริมาณน้ำฝนที่วัดได้เฉลี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิเมตรระยะเวลาของฝนตกเนี่ยประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าวันนะฮะซึ่งจากการคาดการณ์เนี่ยมันจะทำให้ผลผลิตบางตัวที่ต้องการน้ำเนี่ยมีโอกาสสูงขึ้นที่จะมีผลผลิตดีขึ้นครับการที่เกษตรกรเนี่ยได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้งหรือจากปัญหาราคาเนี่ยฮะเกษตรกรก็คงได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันที่ทรงตัวอยู่ในระดับต่ำนี่นะฮะต้นทุนการผลิตก็จะไม่สูงขึ้นนะฮะแล้วก็การผลิตเพื่อการส่งออกบางตัวเนี่ยเราได้อานิสงส์จากตรงนี้เพราะว่าค่าเงินบาทของเราเนี่ยมันอ่อนค่าลงนะครับเป็นผลดีต่อการส่งออกแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับในประเทศคู่ค้าเราก็ต้องดูค่าเงินด้วยนะครับว่ามีเป็นยังไงบ้างนโยบายที่สำคัญที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะเนี่ยได้นำมาใช้คือพยายามลดต้นทุนการผลิตให้ได้มากที่สุดอันนี้ลดต้นทุนเนี่ยทำให้การเกษตรของเราดีอันที่สองคือ ท่านได้มีนโยบายระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่คือการรวมการผลิตพืชสำคัญสำคัญเนี่ยให้เป็นแปลงใหญ่เพราะฉะนั้นมันจะลดต้นทุนได้โดยปริยายแล้วก็เพิ่มโอกาสในการแข่งขันนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเนี่ยได้ขับเคลื่อนอยู่นะครับอันที่สามก็คือเรื่องของการจัดทำโซนนิ่งโซนนิ่งเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้โอกาสในการผลิตหรือการพัฒนาการเกษตรในอนาคตเนี่ยมีรูปธรรมที่ชัดเจนมีการผลิตที่เหมาะสมนะครับเพราะว่า พื้นที่ไหนที่เหมาะสมสำหรับปลูกพืชอะไรเนี่ยเราควรจะปลูกพืชนั้นนะฮะซึ่งจะทำให้การส่งเสริมการผลิตรวมกลุ่มกันเนี่ยจะเกิดประสิทธิภาพมากขึ้นถ้าพื้นที่ไหนที่เหมาะสมสำหรับการผลิตพืชอินทรีย์ก็ควรจะผลิตพืชอินทรีย์ซึ่งจะทำให้มูลค่าของการเกษตรเนี่ยสินค้าเกษตรไม่ไม่ว่าเป็นพืชเป็นสัตว์เป็นประมงเนี่ยสูงขึ้นโดยอัตโนมัติแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาด